ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะเน้นมาตรการรักษาความปลอดภัยเข้มงวดบุคคลที่เดินทางเข้าออกผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะคะรองรับการขยายตัวการค้าการลงทุนค่ะ พันตำรวจโทชุมพลบัวชุมสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหารชี้แจงแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ต่อคณะกองบัญชาการกองทัพไทยซึ่งลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการทำงานว่าได้กำชับให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดการเดินทางเข้าออกด่านเนื่องจากในแต่ละวันจะมีผู้สัญจรในเส้นทางสะพานมิตรภาพไทยลาวตลอดเวลาส่งผลให้มีการค้าการลงทุนและท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นจึงต้องดำเนินการด้วยความรอบคอบรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษ เช่นเดียวกับที่ตลาดอินโดจีนนะคะแหล่งรวมสินค้าที่ได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมาก และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดมุกดาหารแม่ค้าพ่อค้าในพื้นที่จึงอยากให้ช่วยประชาสัมพันธ์และส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวต้อนรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน